สวัสดีค่ะ สวัสดี สวนทิวหนองหวายรายงานตัวจ้า พบพี่พบน้องคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวค่ะ เบิ่งหมอกค่ะ หมอกกำลังงามค่ะ ช่วงนี้ก็ฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะค่ะ พี่น้องเกษตรกรของเฮาก็เริ่มสิได้เก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าแล้ว ดีใจอยู่ดอกค่ะ ดีใจนำผู้เพิ่นข้าวหลายๆ เนาะ ผู้ข้าวงามๆ พู้นนะคะ หมอกค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลีเด้อค่ะ ของหลังบ้านค่ะ ของหลังบ้านของแม่บ้าน ปลาขาวคือเก่าล่ะค่ะ ตรงนี้ก็เพาะเม็ดของไอ้ดอกหมอกดอกไม้ไว้หลายๆ ค่ะ หลายชนิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก่อนปีใหม่นี่ สิให้มันดอกไม้เต็มสวนไปหมดค่ะ ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ได้ชื่นได้ชมความสวยงาม ดาวเรืองก็กำลังใหญ่ค่ะ ดาวเรืองที่ว่าผู้ปกครองเพิ่นให้มา 20 ต้น ชื่นดีดีค่ะ พู้นน่ะ ดาวกระจาย บานไม่รู้เลย จั่งซี้ล่ะค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ พอเพิ่มความสดชื่น ให้มีหลายๆ อย่าง ยามมื้อเช้าบ่ฮ้อนปานใดค่ะ ตอนเช้าๆ ช่วงนี้ก็สิหมอกเนาะค่ะ หมอกหนาเติบอยู่ แต่ว่ากลางเว็นมาก็สิฮ้อนแหน่อยู่ ตอนกลางเว็นนี่ก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ปานใดล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดได้แหน่ก็ช่วงเช้าเนาะค่ะ พ่อบ้านลาวก็สิตื่นแต่เช้า หาเฮ็ดเวียก สะออนหมอกเนาะค่ะพี่น้อง สะออน สะออน ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน หม่องนี้ก็บริเวณข้างๆ บ้านสวน หย่อมข้างบ้านของสวนทิวหนองหวายของแม่บ้านนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาสูดโอโซนบริสุทธิ์นำกันเนาะค่ะ ปู๊นตื่นเช้ามาพ่อบ้านลาวขนเฟียงค่ะ ไปขนเฟียงแต่เช้าเลย กำลังมีเริ่มการเพาะปลูกค่ะ ปลูกผักแหละเนาะค่ะ คือจั่งถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่งสิเริ่มหว่าน ได้พาย่างไปเบิ่งแปลงผักที่ลาวเฮ็ดไว้หลายๆ หม่องเนาะค่ะ จะพยายามบ่ให้มันว่างมันเว้นค่ะ หม่องใดว่างนี่ก็สิปลูกผักสลับไปละจ้า กับแปลงบักสีดาของเฮา ต้นหอมก็กำลังงามค่ะพุ้นน่ะ ถืกฝุ่นถืกปุ๋ยเนาะค่ะ ผักอีเลิศก็มีเด้อค่ะ <laughs> ขอผักอีเลิศเพิ่นมามันกำลังแผ่ค่ะ ใบชะพลูล่ะค่ะ ภาษาภาคกลางเนาะค่ะเนาะ ชะพลู ชะพลู นี่ล่ะค่ะ กินกับเมี่ยง เป็นยาอย่างดีเลยล่ะค่ะนี่ กินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็สาอีกหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ แต่บ่เลิกอันที่ว่าให้เกตเนาะค่ะ ที่อยู่สวนทิวหนองหวายอีก ข้างๆ นี่ค่ะ ข้างๆ นี่เอาต้นพะยูงยางนามาปลูกแล้วเด้ค่ะนี่ พ่อบ้านลาวบ่ได้ปลูกติดกับฮั้ว เพราะว่าถ้าเข้านาปลาแล้ว ย้านงัวเนาะค่ะเนาะ ย้านงัวมันมาดึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าปลูกติดฮั้ว ฮั้วเฮาก็บ่ดีปานใด พอลุงปล่อยงัวออกมาก็สิมาดึง กำลังงามค่ะ พะยูงกับยางนาสลับกันค่ะ ส่วนต้นสักนี่กะต้นใหญ่แล้วล่ะค่ะ เขากำลังผลิใบเนาะ พะยูงนี่ล่ะค่ะ ปลูกง่ายๆ ตามสไตล์สวนทิวหนองหวายเหมือนเดิมจ้า ส่วนหม่องนี้พ่อบ้านลาวก็สิปลูกบักถั่ว คือจั่งแม่บ้านบอกหลายๆ คลิปแหละจ้า เอาไว้ปลูกบักถั่ว แล้วก็ฆ่าเชื้อปูนขาวค่ะ เอาปูนขาวมาโรยนำหลุมของมันพร้อม ไอ้ที่มีกองเฟืองกองฟางอยู่นั่นก็ว่าสิลงพวกไอ้ทุหลอกทุเรียนล่ะจ้า อันนี้ก็ยางนาเนาะค่ะเนาะ ลงได้ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เขากำลังงามค่ะ ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว บริเวณรอบๆ สวนข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ จั่งใดกะฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้สวนทิวหนองหวายนำแน่เด้อค่ะ ฝากสวนน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้นค่ะ พ่อบ้านกำลังหอบเฟียงมาปูพื้นเนาะค่ะ อีกจักหน่อยนี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกะสิได้ขนเฟียงล่ะค่ะ